ครับผมคลิปคลิปวิดีโอต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยครับ <laughs> พอดีเว้ายังบ่จบเนาะผมเว้าฮอตได้ระบุ ก็คือ ไอ เวลาเพิ่นออกนอครับผมเก็บวันเว้นวันนะไผ่เบอร์สามครับ ข้อดีของไผ่เบอร์สามก็ไผ่บงหวานเบอร์สามก็คือออกลูกออกลูกดีครับออกลูกดก ออกลูกเยอะครับ อยู่ข้างหลังก็มีครับ อันนี้ก็อีกประมาณสองวัน เมื่อพรุ่งนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเก็บสุดถัดไปครับ ต้องเก็บรอบถัดไป นี่ อย่างนี้ออกมาลูกลูกก็ใหญ่ครับนี่ไหมเริ่มขาวแล้วก็ปกเขาไว้ เนี่ยครับทำไมถึงเราเราเราต้องคุมให้เขาเพราะเขาเราจะจะให้เขาขาวเขาอวบ มีนะครับมีทุกมีทุก มีทุกร่องนะครับการออกนี่เดี๋ยวยางข้ามร่องไปเบิ่ง นะครับอย่างนี้ก็มีเห็นปะ อย่างเงี้ย เราก็เก็บพร้อมกัน พรุ่งนี้เราจะเก็บอีกรุ่นหนึ่ง ไอ้บางครั้งเราก็วันเว้นวันบางครั้งเราก็เก็บวันต่อวัน ก็แล้วแต่ครับ มันมันมันถ้ามันออกไม่สุดเนาะ ก็เสียดาย เสียดายไอ้ไผ่เสียดาย ไอ้โกเขาครับ ว่ากว่าเขาจะ กว่าเขาจะลูกโต ลูกเขาจะใหญ่ เขาออกลูกมาเนาะไผ่ก็ได้ครับ ให้เขาได้กิน เขาจะเอาแค่ แค่ปลายเขาปิจิน้อยๆก็ คงจะเสียดายของอันนี้ผมปล่อยเขาเลี้ยงกอ เดี๋ยวจะ ปีนี้คงจะไม่ต้องเก็บ กอนี่ครับ มีเบิร์ดครับ บางกอก็ยังบ่เห็นเทียอาทิตย์แทงขึ้นมา บางกอน่ะมันอาจจะขึ้นมานะครับแต่เราก็ไม่เจอเห็นปะ ขนาดเนี้ย ขนาดลูกเขายังโตกว่าแม่เขาเลยเห็นปะ ลำลำนี้โตกว่าลำแม่เขาอีก เราเห็นโบได้สำคัญที่ต้นลำต้นเล็กครับ ลำต้นเล็กออกลูกก็โตใหญ่เหมือนกัน บางอันบางทีน่ะลูกเขาอาจจะอยู่ข้างล่างนะครับมันแบบ แตกขึ้นมาแล้วแต่เราไม่เห็นเพราะมันอยู่ในโคนครับ นี่ เห็นปะ นี่ แตกขึ้นมาแล้ว เห็นปะ ครับก็พามาชมสวนเจ้าของนี่แหละครับไร่บุญตาของเขา ไร่บุญตาปลูกพืชผสมผสานนะครับ พามาย่างชมสวนได้ความรู้แดบ่ได้แดครับ นี่ เราใส่ขี้เก็บ ขี้เก็บไก่ ขี้ไก่แกบ <laughs> แล้วก็แกบ แกบดำแต่ของผมไม่มีแกบดำก็เลยใส่ไอ้ขี้เถ้าขี้ชันอ้อยขี้เค้กครับเขาเรียก ผมก็พามาชมว่า หน่อไม้ ใหญ่ดีครับนี่ พามาชม เอาขวดน้ำมาให้เบิ่งครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามสวนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและทำสวนต่อไป ผมก็เป็นมือใหม่ครับ ในการทำสวน มีผิดพลาด มีการเฮ็ดทึกเดเฮ็ดผิดเด ผมก็ศึกษาเรียนรู้กันไปครับก็มาถ่ายทอดให้กันเบิ่งอันใดดีก็เฮ็ดเฮ็ดน้ำครับอันใดบ่ดีก็บ่ต้องเฮ็ด อย่างเงี้ยครับก็แทงขึ้นมาเขาก็เห็นแล้วนี่ว่าเพิ่นแทงขึ้นมาเห็นป่ะครับนี่ เนี่ยเอาเบิ่งก็รู้ว่าเพิ่นแทงโนขึ้นมาแล้วเอากระปุกไว้ก่อน คุมไว้อันนี้มาคุมนี้ อันนี้ก็คุมนี้ ครับ อันใดมีข้อผิดพลาด ที่ผมทำไปแล้วมันบ่ดีก็ต้องขอโทษ ที่ผมนำเสนอออกไป เดี๋ยวอันใดถ้าทำแล้วบ่ดีผมก็กลับมาบอกคือเก่าครับบ่ต้องไปเฮ็ด ผมก็ทดลองไปน้ำครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะทำสวนได้สองปีเนาะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วผมสองปีถือว่าผ่านมาเยอะครับ เพราะว่า เราบ่แม่นปลูกเราจะทิ้งขว้างเขาเลยเนาะเราก็ต้องมีการดูแลจัดการในสวน ให้ใส่ปุ๋ยให้น้ำ สวนมะพร้าวก็บ่หาได้ไปชมจากแค่นานละ <laughs> เงาะงอยิ่งงอนี่บ่ได้ค่อยเข้าไปชมเลยครับเพราะว่าผม ไอ้ที่เฮ็ดไปก็ผิดพลาดหลาย อ่ะมันที่ยาวครับเดี๋ยวมื้อหน้าก็บอกกันไปคนละตอนเนาะแต่กล้วยนี่ได้ขายทุกมื้อเด้อเมื่อวานนี้เพิ่นมาเอากล้วยไปประมาณ สิบเครือครับ นี่ยาวไปเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ